ทำบทเดียวแก้ทุกข์ได้ ทำบทเดียวพ้นทุกข์ได้ ปัจจุบันคนเรา ศึกษาธรรม ไม่เอาบทเดียวจะเอามากๆ เนื่องจากมันไม่มั่นใจ ไม่เกิดความมั่นใจ จะเอาให้หมดทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ทั้งพระไตรปิฎกเลย พระสูตรไหนพระสูตรไหน ก็จะเอาก็จะท่องให้ได้ก็จะเอา แล้วมันก็ไม่ได้อะไร เพราะมันเป็นความจำ มาแบกมาหาม เอาไปหาเงินก็ไม่ได้ แต่ถ้าเราเรียนวิชาการ ด้านของงานต่างๆ เมื่อเราเรียนมาเราก็จะมาประกอบอาชีพ หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเราได้ แต่ทางธรรมนั้น เป็นวิชาการทางธรรม เอามาแบกไว้หนักเสียเปล่า ประโยชน์ น้อยมาก ได้แค่เอามา คุย มาพูด ให้มันเกลอ ในสังคม ศาสนาพุทธพุทธะแปลว่าตื่น แต่เดี๋ยวนี้ หาพุทธะนั้นยาก ส่วนมากจะเป็นศาสนาพูด มีแต่คนเรียนมา จำมาแล้วก็พูด พูดมากพูดมากๆแล้วก็ทะเลาะกัน ก็จะเป็นอย่างนี้มีแต่ความทุกข์ แท้จริงแล้ว ทำแค่บทเดียว ก็ทำให้พ้นทุกข์ได้ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเอาไว้ว่าเยหิเกจิอนันทะเอตะละหิวามะมัจจเยวา อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราแล้วก็ดีใครก็ตาม อัตตาทีปาวิหริสถะอัตตสรณาอนัญญสรณา จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ ธรรมทีปาธรรมสรณาอนัญญสรณา มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ ตามตักเคเมเตอนันทภิกขุเยเกจิสิกขากามาติ อานนท์ ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้นจักเป็นผู้ตั้งอยู่ในสถานะอันเลิศ ที่สุดแต่ สิกขาก็คือศีลสมาธิ เนี่ยเราจะต้องพึ่งตัวเรา พึ่งธรรมก็คือพึ่งใจ เข้าไปให้ถึงใจให้ได้นั่นแหละ เราจะต้องศึกษาธรรม บทใดบทหนึ่ง ให้เชี่ยวชาญ ให้แทงตลอดด้วยปัญญาเข้าใจแทงตลอดด้วยปัญญาแล้วน้อมไปปฏิบัติ แค่บทเดียวเท่านั้นนำไปปฏิบัติก็จะเข้าถึงใจของตัวเองได้ใจก็จะมีที่พึ่ง ก็จะพึ่งตนได้ เพราะว่าได้เห็นธรรมแล้ว นี่เป็นอย่างนี้ แล้วทำบทเดียวนี้ ทำบทไหนล่ะ หลวงพ่อจะเน้นที่ขันธ์ห้า เพราะขันธ์ห้าเนี่ยมันคือเรา มันหลบมันหลีกมันเลี่ยงไม่ได้ เอาที่ขันธ์ห้าเอาที่เราเลย เพราะเรานี่สำคัญ ขันธ์ห้าก็สำคัญ เพราะขันธ์ห้าเป็นเรา เราเป็นขันธ์ห้า มันสำคัญอย่างไรล่ะอ้าวเขาขอค่าเราให้ค่าไหม เราเจ็บป่วยเราไปโรงพยาบาลไหมไป เนี่ยมันสำคัญ เพราะนั้นเมื่อสำคัญเราก็รู้มันซะ รู้มันทั้งหมดซะ มันคืออะไรขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือกายกับใจ คือตัวของเราเนี่ยคือกายกับใจ หรือรูปกับนาม แยกออกเป็นห้าส่วนที่เรียกว่าขันธ์ห้า ออกเป็นห้าส่วน ส่วนแรกเรียกว่ารูปขันธ์ ส่วนที่สองเรียกว่าสัญญาขันธ์ ส่วนที่สามเวทนาขันธ์ ส่วนที่สี่สังขารขันธ์ ส่วนที่ห้าวิญญาณขันธ์ นี่แยกออกเป็นห้าส่วนอย่างนี้ ทีนี้แต่ละส่วนเนี่ยเราจะต้องรู้ว่ามันทำงานยังไง คือขันธ์ห้าเนี่ย พระพุทธองค์เน้นเรื่องอะไรในขันธ์ห้า เราต้องรู้ตรงนี้อีก ขันธ์ห้าเนี่ยคือเน้นเรื่องใจ เรื่องใจ เรื่องใจที่มัน พาไปทำผิดทำถูกทำนั่นทำนี่ให้เราทุกข์อยู่เนี่ย คือเน้นไปที่ใจเลยตัวขันธ์ห้าเนี่ย ใจ ทีนี้แบ่งออกเป็นห้าส่วนรูป รูปคือร่างกายเนี่ย รูปนี่มีใจไหม มีใจไหมรูป ทุกคนบอกว่ารูปไม่ใช่ใจ ใจก็มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นู่นใจหรือนามก็จะไปเอาไว้นู่น แต่หลวงพ่อบอกว่ารูปก็เป็นใจอ้าว ถ้าไม่เชื่อลองไม้ตีลงไปดูสิ ตีลงไปที่ตัวเราเนี่ย เป็นไง เจ็บไหม นั่น มันจะบอกทันทีเลย โอ้ยเจ็บนะถ้ามันมีใจแล้วมันเจ็บได้ไง นั่นละรูปก็มีใจ คือมันจะมีลักษณะเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชา เนี่ยที่รูปอ่ะ ใจอันนี้แสดงสะท้อนออกมาอย่างนี้ ให้รับรู้อย่างนี้ เนี่ยตัวเนี้ย เพราะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ของจริง หลวงพ่อจะไม่เอาตามตำรา จะเอาของจริงที่มีในตัวออกมาพูดเลย เนี่ย ออกมาพูดเลยถึงจะขัดกับตำราก็ไม่เป็นไร แต่อย่าขัดกับเรา เพราะว่าเราต้องใช้มัน เราต้องอยู่กับมัน เราต้องพา มัน ใช้มันพาไปพ้นทุกข์ เนี่ยใช้ทำขันธ์ห้าบทเดียวเนี่ยพาไปพ้นทุกข์ แล้วก็ มันมีเครื่องมือในตัวขันธ์ห้าเนี่ยก็คือตัวร่างกายเนี่ยมันมีชิ้นส่วน เป็นเครื่องมือที่หยิบจับต้องทำนู่นทำนี่ได้ ปฏิบัติทำได้ตัวร่างกายตัวรูปขันธ์เนี่ย แต่ในรูปก็เป็นใจเหมือนกัน มีใจคลองอยู่เหมือนกัน เนี่ยคือรูปขันธ์ลักษณะเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชา เนี่ยคือมันเป็นตัวเป็นร่างกายเป็น มีพื้นที่เคลื่อนไหวได้ แต่ต้องได้สัมผัสได้เนี่ยนี่ตัวรูปรูปขันธ์ชี้ให้ชัดให้ชัดเจนเลย ต่อมาก็เวทนาขันธ์ อ้าวหลวงพ่อจะไล่ไปตามอาการที่มันเกิดขึ้น เพราะมีรูปมันจึงมีการสัมผัส เมื่อมีสัมผัส สัมผัสก็คือ เราเอาร่างกายเราไปสัมผัส เนี่ยไปสัมผัสถูกความร้อนมันก็จะบอกว่าร้อนถูกไฟเนี่ยก็จะบอกร้อนนะรูปสะท้อนออกมาว่าร้อน เนี่ยสัญญาทีนี้อันที่ส่วนที่สองคือสัญญาสัญญาก็จะจำว่าร้อน เนี่ยร้อนสัญญานั้นรู้เลยว่าร้อน ไฟเนี่ยร้อนเนี่ยสัญญา สัญญามีลักษณะอย่างนี้ สัญญาตัวนี้มันจะเป็นความจำนะมันจำแล้วพัฒนาได้ วิตกวิจัย วิจารณ์ วิทยานิพนธ์ไปถึงด็อกเตอร์สัญญาเนี่ยมันจะจำไปได้ขนาดนั้นเลย ต่อมา มันก็จะมาที่ ส่วนที่สามคือสังขารขันธ์คือความคิด พอสัญญาจำนี้ร้อนได้คิดต่อเลยร้อนมากร้อนน้อยโอ้ถ้าร้อนมากกว่านี้เราแย่เลยเนี่ยต้องไปโรงพยาบาล ต้องไปให้หมอทำแผลทำอะไร อันนี้มันพอทนได้ไม่พองหรอกแผลร้อนขนาดนี้คงไม่พองหรอก เอายาสีฟันใส่ก็คงหายนี่คิดต่อแล้วสังขารขันธ์ เนี่ยหลวงพ่อจะไล่ไปตามอาการที่มันเกิดขึ้นเลยนะ ต่อมา ตัวที่สี่ก็คือ วิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ยคือรู้วิญญาณเนี่ยคือรู้แจ้ง รู้แจ้งว่ามันร้อนอย่างนี้แหละรู้ว่ามันร้อนเนี่ยรู้แจ้งอย่างนี้เนี่ยแบบนี้แหละก็เรียกว่าร้อน แบบนี้ รู้ขึ้นมาอย่างนี้ว่าเนี่ยร้อน ออกเป็นภาษาสมมุติออกมาที่เราใช้กันเป็นภาษาไทยเนี่ยสมมุติว่าร้อนอย่างเงี้ยอันเนี้ยนี่วิญญาณรู้แจ้งรู้แจ้งแบบนี้ เนี่ยตัวต่อมาส่วนที่ห้าก็คือ เวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์เนี่ยก็จะเป็นผลของมันที่ เขาเรียกว่าผลลัพธ์ของมันน่ะผลหรือเสวย ร้อนมันก็จะ มาทุกข์อยู่ที่นี่มาเสวยอารมณ์อยู่ที่นี่เสวยที่อารมณ์โอ้ แบบนี้ไม่ดีไม่พอใจ ถ้ามันเป็นมากเราจะลำบาก เนี่ย เพราะร่างกายมันสะท้อนตัวร่างกายตัวรูปขันธ์มันสะท้อนออกมาว่าร้อน แต่ตัวเวทนาเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์ทางใจมัน มาทุกข์อยู่ที่นี่โอ้ยไม่เอาต่อไปอย่างนี้ไม่เอาแล้ว ต้องหลีกต้องเลี่ยงแล้วอย่างนี้แย่เลย เดี๋ยวจะไปทำงานไม่ได้ มาทำไฟลวกกันอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้ทุกข์มันทุกข์อยู่อย่างเงี้ย เนี่ย ทุกข์ทางใจนะไอ้ทุกข์เวทนาเนี่ย ไม่ใช่ว่า ทุกข์ที่ร่างกาย ที่เป็นแผลนะอันนั้นตัวสะท้อนตัวสะท้อนออกมาเฉยตัวร่างกายเนี่ย สะท้อนออกมา เป็นเรื่องของบาดแผลเรื่องของเจ็บปวด เย็นร้อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมือชาเนี่ยไอ้ตัวร่างกาย ตัวรูปขันธ์จะเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนตัวเวทนาเนี่ยเวทนาเนี่ยคือความทุกข์ทุกข์เนี่ยมันที่ใจ ที่ใจตัวที่เป็นนามธรรมไม่มีตัวไม่มีตนเหมือนรูปเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะไป หนัก ไปมัดอยู่ที่นั่นนะมัดอยู่ที่เวทนาเรียกว่าเสวย เสวยก็คือกินก็คือเสพก็คืออยู่กับอารมณ์อันนี้ เวทนาเนี่ยคือเสวยอยู่ในอารมณ์อันนี้ อารมณ์ที่ไม่พอใจเนี่ยเจอร้อนเจอไฟลวกอย่างเงี้ย ไม่พอใจเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าเวทนา นี่คือขันธ์ห้าเราเรียนรู้อย่างเงี้ยของจริงเลยเนี่ย ไล่ไปตามสภาวะ ของจริง คือมันจะต้องสัมผัสก่อนสัมผัสก่อนมันถึงจะเกิด ไล่ตามมาสัญญา สัญญาจำพอสัญญาจำคิดต่อพอคิดต่อวิญญาณรู้แจ้ง รู้แจ้งตามนั้นตามที่เราสมมุติกันนะว่าชื่ออะไรอะไรอะไรยังไง จากนั้นก็เสวยที่เวทนาเวทนาเป็นตัวอารมณ์ เสวยอารมณ์นั้นพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆ ตัวนี้ตัวเสวย เนี่ยเราให้รู้อย่างนี้ คือมันมีรูปเนี่ยมันถึงมีการสัมผัสเนี่ยสัมผัส ทีนี้ใจมันก็สัมผัสได้แต่เขาเรียกว่าผัสสะ เพราะใจมันไม่มีตัวมันไม่มี พื้นที่ที่จะไปจับไปแตะไปต้องได้แต่มันรู้สึกขึ้นมาได้การรู้สึกขึ้นมาได้เขาเรียกว่าผัสสะ ผัสสะคือมันไปคอนแทคกันอยู่มันไปติดกันอยู่ อย่างเช่นสัญญาเนี่ยสัญญาคือความจำเนี่ย มันจำพอมันจำได้สมมติมันนึกถึงอดีตที่ไม่ดี เราเคยทำแฟนเลยเคยทำให้เราอกหัก เรานึกถึงตอนที่เขา หนีเราออกหนีเราไป เนี่ยอดีตจำอดีตตรงนั้นได้มันเป็นรูปขึ้นมามัน ความจำมันไปติดอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้มันก็เกิดคิดต่อทันทีเลยโอ้ ทำช่างทำเราได้เราก็ดีกับเขาขนาดนี้แน่ตัววิญญาณก็รู้แจ้งขึ้นมาพอรู้แจ้งแบบนั้นแหละ แล้วเวทนาก็เสวยอารมณ์ ทุกข์เลยใจเศร้าหมองทุกข์อยู่นั่นน่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะนั้น มันสามารถผัสสะได้ทั้งสี่ ส่วนเลยคือตั้งแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันผัสสะในตัวมันเองก็ได้ อย่างเงี้ยเพราะนั้น แต่รูปเนี่ยมันต้องมีรูปก่อนนะถ้าไม่มีรูป ก็จะไม่มีไอ้ตัวนามธรรม จะไม่มีไอ้ตัวนามรูปเนี่ยนามรูปคือใจเนี่ย ก็จะไม่มีใจมันต้องมีรูปก่อนรูปเนี่ยคือมหาภูตรูป เพราะนั้นเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยเราต้องรู้จริงๆเนี่ยนะคือเรา เพราะนั้นหลวงพ่อเวลา เทศการปฏิบัติเนี่ยก็จะใช้วิธีสาธิตเลยใช้ไม้บรรทัดตี ให้เห็น ชัดให้ชัดเลยว่า มันเป็นยังไง คำว่าขันธ์ห้าจริงๆมันเป็นยังไง ในตำราหนึ่งก็ว่าไปโดยตำราแต่หลวงพ่อจะว่า ไปโดยของจริงแล้วเราต้องใช้ ตัวขันธ์ห้าหรือกายกับใจเนี่ยปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติธรรมเนี่ย เอาละวันนี้เอาแค่นี้ก่อนขั้นปฏิบัติเดี๋ยว อีกเทศหนึ่ง เอวัง